ปลาปลา
อืมเอาพูดไปเรื่อยๆเลยลูกสวัสดีค่ะก่อน
หนูอยากเอา หนูอยากเอาปลา
รู้นั่นแหละปลาหนูนะคุยกับปลาตัวน้อยหน่อย สวัสดีค่ะด้วย สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ อ่ะ อ่ะนุ้ยเอาเลย
ไปไหนอ่ะ
นานะกำลังทำอะไรอยู่คะ
ลูกปลา
อืม สวัสดีค่ะท่านผู้ชมหรือยังคะ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมเอ้ย
หันหน้ามาด้วยค่ะ
อันอัน
อืม
น้องดูปลามันมีสีอะไรบ้างลูก
สีขาวสีดำสีแดง
หนูรู้ไหมว่าเขาเรียกมันว่าพันธุ์อะไร
ห้องตาสีเขียว
เขาเรียกว่าปลากัดโค่ยกาแล็กซี่
ลองพูดสิลูก โค่ยกาแล็กซี่
พูดไม่เป็น
เอ้าไหนลองพูดซิโค่ย
เหรอ
ไหนพูดโค่ยสิลูก
หนูอยากเอาปลาอีกอะ
เดี๋ยวก่อน
ปลาตัว
หนูยังพูดโค่ยไม่ได้เลย โค่ย
โอ้ย
กาแล็กซี่
กาเลชี่
เก่งมา
อ่ะลองพูดต่อกันสิคะ
ก
ไม่บีบไม่ให้รู้
อ๋อ ฮัลโหลแล้วเหรอ ฮัลโหลกับปลาเหรอคะ
เขากลัวเขากลัวนะนะนาเบียก
นานะเปียก ทำไมถึงเปียกล่ะลูก
ไม่เป็นไร
นกหวีดน้องไปไหน
พี่กับน้องนุ่ม
โอเค
วันนี้น้องใส่ชุดอะไรนี่ ชุดนอนกับอะไร โอ้
ช้าง
อ๋อ อ๋อ บ๊ายบายโอเค ไหนลองคุยกับปลาสิคะ
เอาเอาหนูไม่ขึ้น
ไหนลองคุยกับปลาสิ
เอาไม่ได้เดี๋ยวกลายเป็นหนังเนื้อนะ
จริงเหรอ อ้าวนางเงือกคุยกับปลาหน่อยสิ คุยกันรู้เรื่องไหม สวัสดีจ้าเจ้าปลาน้อย
เดี๋ยวเอาปลาอีก
เอาปลาอีก เราเอาปลาเข้าไปอยู่ด้วยกันไม่ได้ลูก มันจะกัดกัน
มันจะเป็นแผลด้วยนะ
มันจะเป็นแผล
ไม่ได้แล้วก็เอานี้ออกแล้วก็เราก็เทอันนี้ลงไปไม่ใช่
อ๋อ เปลี่ยนเหรอ
อ๋อเปลี่ยนเหรอ
เปลี่ยน
อืม
เปลี่ยนไหน
ไหนตัวมันเล็กมากเลยแม่มองไม่เห็นเลยว่ามันตัวเป็นยังไง
ไหน มันมีสีอะไรบ้างคะ
ว่ามันไม่ไม่ไม่รอหนูหรือเขาตั้งใจหนู
ไหนหนูคุยกับปลาหน่อยสิ
น้องอย่าเอาอะไรใส่ลงไปนะลูก
ไม่ใช่หนูแค่ให้ปลาดมหรอไหม
ต้องเอาขึ้นมานะ ห้ามห้ามเอาลงไปเลยนะ
ไม่รู้ดูนะสิ
เหรอ มันอาจจะตายก็ได้นะ
ไม่ใช่มันเขาชอบดม เห็นไหม
ปลากัดชอบดมดอกไม้เหรอ
ใช่เขาว่าเขาเป็นสีแดงไง
อืม
อืม
มันคู่กับดอกไม้
มีสีอะไรบ้างไหนลองสอนสีภาษาอังกฤษหน่อยสิ
ว่า
สีอะไรบ้างคะ
เนี่ย เออโอ้ แอน แหวก
Red Red คือสี
แดง
สีแดง มีสีอะไรอีกอะ
สีใส
สีใส
แก้วเป็นสีขาวหรือเปล่า
น้องระวัง
ไม่ใช่ แม่นุช อย่าให้ปลาโดนมือหนู
อืม
อืม น้องถ้าถึงอากาศมันหมุนได้อะ
อากาศ